สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้กา อ่าบุญพารวยเองกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเว้ามาจานครับปู่สารคามครับมื้อนี้กา มาติดตามความแน่ชัดด้านตัวเลขนะครับ สาเหตุที่โทรหลังๆเพราะว่าปู่สารคามก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับซึ่งตัวเลขเพิ่นก็บอกว่ามีตัวใหม่มาเพิ่มนะครับหรือสิเปลี่ยนในกรณีจังไดแบบใดนะครับเดี๋ยวจังไดมาติดตามฟังไปพร้อมๆกันสังเกตคำเว้าคำจาปู่ให้ดีๆนะครับไว้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
โอ้บุญพระโสกโอ้โอ้โอ้
ว่าสิมาเอาแคนแคน
โอ้
ว่าสิมาเอาแคนแคนล้องวดเลขสิออกนี่เดี๋ยวนี้ว่าปู่ได้ตัวใดสันนี่ความหมายกำลังบันทึกเสียงอยู่เด้อปู่เด้อ
โอ้เดี๋ยวเอาเอาเอาเต้นไหมเห็นเต้นไหม
เอาเอาแม่นแล้วดินี่บันทึกไปแล้วครับนี่
เนี่ย
ครับผม
เจริญพรเด้อญาติโยมเงิน ของโยมพ่อบุญบุญพระใจบุญพระโชคเนาะ
ใจบุญพาโชคบุญพาโชค
เออใจบุญพระโชค
บุญพารวย
เอฟซี เออ เอฟ ซีทั้งหลายกะกดไลค์กดแชร์ให้ได้งวดนี้ก็ว่ามันสิปังปังงวดนี้
สาธุ
เออ
แต่ละมีกี่เข้าอยู่ใส่เนี่ยล่ะ
ทีเดียวนอนหนึ่ง อ่าอันอันวันนี้วันว่างหันนี่โยมพอเอ้ยฝันคักฝันเนี่ยฝันว่า ฝันว่ากุมารทองเงินบูนาคแม่มาบอกแม่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่
ปาดโต
มันน่ะซื้อว่าได้มันไปตรงกับแม่น้ำหนึ่งมองขายกันได้ก็ขายได้เด้
ครับผม
แต่มองซื้อได้ก็ซื้อได้มองแล้วซื้อได้ได้เครื่องหนึ่ง ก็มีมองซื้อได้เต็มก็มีตัว
โอ้
อยู่ทั้งบ้านนะอันนั้น นี่น้องนึงอีก น้องไม่บอกโยมมันเอาน้องไม่ไปแจง น้องไม่ยอดไหลเออเป็นเป็น
โอ้ ครับ
ก็เลยนี่ไงนั่นน่ะ
ครับ
อัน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  อวดว่าฝันเนาะ
ครับ
ฝันว่าฝันว่า ฝันว่า กุมารทองมาเดินแบบ ย่างเดินแบบย่างไปย่างมาวันนี้กรรมการได้ถามว่ากุมารทองบ่ได้เลขบ่เพิ่น
ครับ
เอาตัวพระท่านเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดบานี้กรรมการได้ว่ามันคือออกล่างไปแล้วออกล่างก็ออกบนตัวพระท่านกุมารทองว่า
โอ้ โอ้ยสมพอปอเนาะแต่ว่าบัดนี้ว่านี่เปลี่ยนใดบัดนี้ปู ปูปูเดี๋ยวนี้อยู่กับข้อมูลบ่ตอนนี้ข้อมูลเลขบ่ได้อยู่กับข้อมูลเลขผมมีเงินอยู่เจ็ดบาทอยู่ในโทรศัพท์นี่ปู
เช็คก็
ได้อยู่กับข้อมูลเลขว่าผมมีเงินอยู่เจ็ดบาทตอนนี้เจ็ดคือสิได้เว้าแล้วอยู่เนาะปูเนาะเจ็ดบาท
เออ
บัดบัดนี้นี่ปูเด่นจังไดนี่งวดนี้นี่ปูเด่นตัวใดมาเนาะปูเอ้ย
วันนี้ก็คือเลขเอาเอาเลขสูตรก้อนแล้ว
เอาเลขสูตรนะ มีมีเลขฝันบ่วันนี้ปู่ฝันบ่
เลขสูตร ฝันด้วยกันฝันอยู่เดี๋ยวเอาเอาสูตรบ่เอาสูตรสูตรบ่หลายดอกสูตรนี่
โอ้ เอาสูตรก่อนเนาะปู่เนาะ แล้วค่อยเว้าฝันน้ำก้นเนาะ
เออเอาสูตรเอาเขียนเอาเลย เป็นแต่เงินหมดว่าอะไรผู้ผู้ที่โทรไปหาอีก
ครับผมเดี๋ยวเอาเว้ารถปู่มันตัดย่ำไหนก็เอาย่ำนั่นแหละ
เออเอาเขียนสูตรก่อนได้เขียนเอาเขียนเฝ้าเขียนฉัน
เอาเขียนแล้วปู่เดี๋ยวนี้เราลงมือเขียนเรียบร้อยเดี๋ยวนี้
เออสูตรเลขวิ่งวันศุกร์บางเถอะ
สูตรเลขวิ่งวันศุกร์
เออ เออเออปู่สารคามเขียนในเรื่องปู่สารคาม
ครับ
บานี้สูตรเลขวิ่งวันศุกร์แล้วก็เขียน มีสี่ตัวมีสี่ตัว
ครับ
หกเขียนหก ตะกะขีด ตะกะสาม ตะกะขีด
ขีด
ตะกะห้า
ห้า
แล้วก็ขีดแล้วก็สี่
ครับ
เออนี่ละนี่ละเลขผู้อ่าเลข เลขอ่าเลขสูตรเลขวิ่งกำลังวันของวันศุกร์วันนี้ผู้ที่ตัดในสามตัววันนี้
ตัดสามตัวปู
เออเอาเอาจับสามตัวให้คนเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
เออวันบันนี้บันนี้เอาสองตัวบันนี้
ครับ
หกห้า
หกห้า
สองสี่
สองสี่
เออเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ละบันนี้บันนี้เลขฝันบันนี้
บันนี้เลขฝันปูเลขฝัน
ล่างได้เขียนล่างได้ล่ะเขียนล่างได้หกห้ากับสองสี่นี่ล่าง
โอ้ยหกห้ากับสองสี่ล่าง ขีดขีด
เออเอออันนี้
ขีดทั้งหลังแล้วเขียนล่าง
เลขฝันมันเลขฝัน
บันนี้
เออฝันเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังไปก่อนค่อยลงตัวเลข
ครับผม
ฝันว่ากุมารทอง ของปู่นาคมาบอกต่องวดตั้งแต่วันที่สอง
เอา
ฝันว่ามาบอกว่ามาคนหนึ่งชี้นิ้วหนึ่งแล้วก็ชี้ใส่ตัวเองว่า หนึ่งห้าหก ล่าง
เอาเอาไม่ด้วยปูไอ้ซี่นิ้วใส่เจ้าของ
เออชี้นิ้วหนึ่งนิ้วชี้นะ
กุมารทองนี่
มือหนึ่งคำเดียวนิ้วชี้นิ้วหนึ่ง
โอ
มือ้มือข้างขวานี่ชี้มือข้างซ้ายนี่คำเดียว
โอ้ครับผม
ชี้ว่า มีหนึ่งมาหนึ่ง
ครับ
กุมารทองมาหนึ่งแล้วก็มาชี้ใส่ตัวเองว่ามาหนึ่ง มามาหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งแล้วก็ชี้ใส่ว่าห้า หก เน้นเน้นล่าง กับกตีเอากับมีสิบห้าเด้อโยมพอเด้อ
ครับผมอันอันนี้ฝันเนาะ
สิเออฝันเนี่ยสิบห้ากับหกห้าต้นเออสิบห้ากับห้าหก
สิบห้าครับห้าหก
เออสิบห้ากับห้าหก
โอ้
เออบานี้บานี้ เอ่อบานี้ก็มีตัวกันตัวกันได้บัดเนี่ย
ตัวกันปูตัวกัน
ตัวกันของกุมารนี่คือสิบสี่ครับห้าศูนย์
สิบสี่กับห้าศูนย์
เกี่ยวกัน เออ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าฝันนี่เฮาก็ต้องมันก็ต้องตีความไปหลายอย่างเนาะมันก็ต้องมีตัวกันคือว่าล่ะปู
เออตัวกันนี่คือกันกันมาจากสิบห้าไหมลดลงมาไหม
โอ้กันมาจากสิบห้าลดลงมาเป็นสิบสี่
เออบัดนี้แต่สิบห้านี่ศูนย์ห้าเรียกเป็นห้าศูนย์ไปที่นะห้าศูนย์ก็ได้
ครับผม
เออตัวกันไม่ใช่ละตัวกัน
โอ้
เออ
บัดนี้ว่าเพื่อนปูมั่นใจมั่นใจตัวใดบัดนี้ ทั้งเลขสูตรทั้งเลขฝันเนี่ย
วันนี้ตีปกเด้
ฮะ
ตีปกได้ย่อพอตีปกไหมเอาเอาให้พร้อมกันเลยตีปกไหม
โอ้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  โอ้เริ่มตีปกเริ่มตีปกฝันแต่เมื่อไหร่นี่ปูฝันให้ถามเนี่ย
ฝันนี่ กุมารทองโตตะมือวันที่สองเลยโยมเมรัตวันนี้เพิ่นได้เป็นแสนหมุนแสนกลัวๆผุนเพิ่นทั่วมาเอาแต่ที่แรกนี่
โอ้ โอ้ครับผมครับครับ ครับ
เอออ่าอันเพราะว่าฝันแต่มือแรกเลยห้าหกก็สิบห้านี่ละ
ครับผมครับ
ปล่อยเพิ่นสิบสี่นี่บ่ได้ปล่อยปล่อยสิบสี่นี่มันเสียที่หลัง
อืม
กับห้าศูนย์ไหม
ครับ
เออวันนี้วันนี้วันนี้ตีปกวันนี้
ครับผม
ตีปกนี่ ตีปกนี่ก็คือ เอ่อมันมีบ้านสองหลัง
ปกลอตเตอรี่เนาะ
เออตีปกตีปกสลากลอตเตอรี่นี่ละ
ครับผม
เออบ้านสองหลังเขียน เขียนเอ่อเขียนเขียนไว้ว่า เขียนเลขสองสอง เอ่อสองมันเขียนเขียนอันตีปกสลากเขียนเขียนเป็นตัวตัวตั้งก้อนเดี๋ยวถีมาตีถีมาประกอบใส่ให้นะ
ครับผมเอาสองสองผมเขียนเลขสองไว้แล้ว
สองแล้วก็ต้นไม้หกเขียนหกก่อน
ต้นไม้โอ้มีต้นไม้น้ำเป็นหกขีดขีดไว้
เออต้นไม้หก
จับคู่กันไปนี่ปู
บานี้ก็เขียน เขียนอันเขียนอันนั้นบ่เขียนอันเขียนหน้าต่างแปดบ่นี่
เขียนหน้าต่างแปด
หน้าต่างมีแปด
ครับ
เออหน้าต่างมีแปด เขียนหน้าต่างมีแปดบ่นี่ บ่นี่มี มีผู้มีคนสองคนบ่นี่
อืมมีคนสองคน
เออมีคนสองคน เขียนอันผู้หญิงกับผู้ชายล่ะเขียนสองคนเออสองมันมีแล้ววันนี้เขียนเอาสี่สี่
เขียนสี่
เขียนเลขสี่ใส่นะ
ครับเขียนเลขสี่ใส่น้ำ
เออเลขสี่บานี้บานี้มันมีเลขจักตัวแล้วนั่น
มีสี่ตัวปูมีสองมีหกมีแปดมีสี่
บัดนี้จีจับคู่ให้เด้อ
ครับผม
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เออน่ะหกหกแปดสองเพราะว่าหน้าต่างมันมีแปด
ครับ
ต้นไม้มันมีหก
ครับ
อ่ามันจะมีสองหลังนะ
ครับผม
หกแปดสองมานี่ก็อ่าเฮียนมีสองหลังคนมีสองสองคนร่วมกันเป็นสี่
ครับร่วมกันเป็นสี่
สองสี่
สองสี่
สองสี่เออเท่านี้ละบ่บ่ตีหลายเท่านี้ละ
ครับผมโอ้ตีหกแปดสองกับสองสี่เท่านั้น
เออเท่านี้ละอันนี้สลากปกตีตีของผู้สารคามตีเท่านี้งวดนี้
ครับผมโอ้สุดยอดอยู่ปู
เออ
คักแล้วบัดนี้คักแล้วบัดนี้
เออนี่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 บ่หลายยังพอบ่หลายเพราะว่าอ่าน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 เบิ่งแล้วรวยหาเก้ากับฝันว่าเล่ามาดิ
โอ้ครับ
ฝันฝันว่าโยมเบิ่งเรารวยหาเก้าเพิ่นว่าหลวงปู่ขอให้ทายทำเนกันฝันเกี่ยวเล่าแหม
ครับ
อันนี้ต้องต้องเบิ่งแล้วรวยหาหกว่าซั่นว่าที่แหมื
อ มห้าหกมันก็มีแล้วเลขฝันเนี่ย
ฝันเกี่ยวเล่าวันนี้เราก็โทษพอดีเราโทษมาพอดีเมื่อวานนี่เราโทษมาพอดีเมื่อวานนี่ละโทษมาเมื่อวานเนี่ย
ครับ ครับ
เออเบิ่งแล้วรวยหาเก้าเพิ่นโทรมาเนี่ยฝันเกี่ยวเล่าเลยบอกว่านี่ละหาหกเนี่ยมันมาดูหาหกมันฝันเกี่ยวเล่าอีกแล้ว
ครับผม
เออก็มีก็มีเท่านี้แหละว่าหลายดอก
ครับผมเอาตกลงกับมี
เออให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาว่าสองทางเป็นใดเป็นตาเดินทางแนวใดก็กดจะใครกด
ไลค์กดแชร์
เอ่อกดไลค์กดเอ่อกดแชร์ให้โยมพอใจบุญว่าถูก
ครับ ครับผมครับ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งติดตามอยู่ไปเสก็ติดตามอยู่ตัว
ครับผม
คือน่าทั่วมาแท้ว่าซั่นเนาะ
ครับผมหาจังหวะอยู่ปูหาจังหวะอยู่คันข้าเจ้าโทรไปแล้วก็บ่อยากโทรไปเร่งนะ
เออเพิ่นก็ทั่วมาเบิ่งเราด้วยก็ทั่วมาเมื่อวานนี่วันนี้น้ำเสียก็ทั่วเอ่อน้ำเสียทั่วเมื่อวานคือกันน้ำเสียก็เลย
ครับผมครับอืม
เออ
เอาแต่ตัวเนาะปู
เพิ่นโทรมาขอแนวทางไปเนาะให้แนวทางไปแต่ว่าอันนั้นตีให้ก็คือตัวนี้ล่ะคือห้าหกนี่ล่ะกับห้าหนึ่งนี่ล่ะ
ห้าหกกับห้าหนึ่งโอ้เดี๋ยวเด้อปูเด้อใส่ละหาหนึ่งอยู่ใส่ละคือบ่มีหนึ่งห้าบ่
เออหนึ่งหนึ่งหานั่งผู้ผู้นั่งสมาธิก็ได้หนึ่งหนึ่งหาเด้นั่งสมาธิ
โอ้ปูนั่งสมาธิได้หนึ่งหนึ่งห้า
เออวันน้ำมนต์ก็ได้หาหกหกหาหนึ่งน้ำมนต์
หกห้าหนึ่งเอามันมาวนอยู่หนึ่งห้าหกหกห้าหนึ่งมาตรงกันกับเลขฝันตัวนี้
เออเริ่มเริ่มเริ่มบอกให้ฟังเริ่มบอกให้ฟังเขาเจ้าเอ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 าอันกระกระทุดสร้างมาเฮ็ดเอาแล้ว
โอ้ ครับผม
แล้วก็จุดสร้างไหม
ได้ตัวไหนล่ะปู่กระตุดตั้ง
กระตุดสร้างเพิ่นมาเอ่อเพิ่นนำมาเฮ็ดน้ำมนต์เอานี่ได้หกหาหนึ่ง
ครับผม
ป่านนี้น้ำเลขสมาธิเลขน้ำมนต์ได้หกหาหนึ่งเลขสมาธิปูได้ หนึ่งหนึ่งหา
โอ้หนึ่งหนึ่งห้าปู่
เออไปซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะ เลขท้ายสี่ตัว
ครับผม
หมุนตัวเลขท้ายสามตัวหมุนสี่ครั้ง
ครับ
ก็ได้เลขที่ออกเลขหนึ่งเลขเลขแล้วที่หนึ่งก็ได้นะเพราะว่า มันนั่งเลขตัวนั้นไม่นั่งตัวอื่นมามากนะ
ครับ
กวดก้อนก็นั่งได้ ได้เกียรห้าหนึ่งเนี่ยมันออกตัวมันออกตัวออกแม่ลำหนึ่งเลย
อืม ครับ
เออมันก็เข้ากันคือเขาเลยยังพอเข้ากันเลยเข้ากันหมด
ครับ อ่ะจังไดก็ได้เลขชุดนี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับอาชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอไว้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังไดคลิปหน้าเฮามี คลิปเด็ดๆก็สิฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จังซี่เรื่อยๆนะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้หอมปากหอมคอครับซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ